สวัสดีครับ พบเจอกันเหมือนเดิมนะครับในช่องชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งกับผมครับก็สวัสดีวันที่ 18 มีนานะครับผมในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งครับผมครับเข้าวันที่ 18 แล้วนะครับผม ก็หาผึ้งหามิ้มเหมือนเดิมครับผมครับ ลงมาดูไม้ใหม่ครับวันนี้เพราะว่าไม้ทางไม้เก่าในเชิงหาแบบหาบ่อยแล้วนะครับผึ้งมันเริ่มน้อยลงแล้วก็เลยย้ายไม้วันนี้มา ทางด้าน ดงครับก็ไม่ผิดหวังครับผมมาเจอรังหนึ่งนะ วันนี้ครับผม รังไม่ค่อยใหญ่เลยครับแต่หัวน้ำนูนๆดีอยู่มาดูกันว่าผึ้งโซนนี้จะมีน้ำหวานไหมนะครับผมครับ ลุยเลยครับ นี่เดี๋ยวครับรังผึ้งเรา อยู่กับต้นอะไรไม่รู้ครับผม ไม่ใช่ทางกอไผ่ไม่ใช่ทางยาครับผมครับ งงเหมือนกันครับต้นอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ไม่เคยรู้จักเลยครับผม นะกึ่งไผ่กึ่งยาครับผมลุยเลยครับเอาถึงไหมเนาะนี่เนาะสูงคันฮะ ใช้ถูกเหมือนเดิมแล้วครับอ๋อเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักพี่น้องเลย ดูว่าตอนเช้า วันถัดมานี่ ผึ้งจะดุไหมครับผมครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกหนักเลยครับผมเอาจนอึงร่องนะครับผม ลมควันครับ โอ้น้ำปิดตาพี่น้อง มีน้ำครับผมทางนี้ มันใกล้ปลากระโพดครับมันมีปลากระโพดอยู่ครับทางนี้ครับ เดี๋ยวเอา ทูบค้างไว้เลยครับผมแล้วก็ ปีนกันครับ นี่ครับต้องมาเอาทางนี้ครับผมถึงจะเอาถึง หญ้าคอมมิวนิสต์หรือว่าอะไรเนี่ย เหมือนลำไม้ไผ่เลยครับแต่เป็นยานะ แหวกหญ้าครับ ควันผมอยู่ไหนเนี่ย โอเคครับมีควันอยู่ นี่ครับพี่น้อง บังไหม นี่ครับรังผึ้งของเรารังแรกวันนี้ สวยๆครับน้ำสวย ทำไวเลยครับ ผึ้งอยู่กับต้นยาครับผม ทำไวเลยครับ ได้มาแล้วครับ บังไหมพี่น้อง อุ้ยน้ำดีครับผม แต่รังเชิงถอดไปเยอะหน่อยครับผมครับ เอาละสำหรับคนชอบกินหัวน้ำครับผมรังนี่ นะออกกันครับ โอ้แม่เจ้าพี่น้องผมมาเจอของใหญ่เลยครับผมแต่ไม่ใช่ผึ้งหลวงผึ้งใหญ่นะผึ้งมิ้มนี่แหละแต่มันรังใหญ่มาก โอ้โหมาเจอของใหญ่เลยพี่น้องทัดมาจาก20 เมตรนี่ บ่อเดียวกันนี่แหละครับ มาพามาดูครับผม ไปดูจะมีน้ำไหมท่านแหละครับ แต่ถ้ารังนี่มีน้ำรังนี่ก็น่าจะมีนะ นั่นไง นั่นไงครับผม เอาง่ายๆครับผมครับหัวน้ำเบิ่มเลยครับผม ลมควันดูกันเลยครับ ไม่ผิดหวังเลยพี่น้องที่ตัดสินใจแวะบ่อนี่ครับผม ตอนแรกตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันครับว่าจะมาทางนี้หรือว่าไปทางเดิมดี ตัดสินใจมาทางนี้ครับผมครับ ก็เลยมาเจอสองรังนี่ครับผม รังใหญ่นะครับรังนี้ ไปดูกันใกล้ๆครับ จะปีนฝั่งบ่อนิดนึงครับผม ลื่นๆครับ โอ้ยลื่นจริงครับผม หาบนเกาะกัน ลมควันก่อนเลยครับผม ควันไม่ถึงครับ ไม่เป็นไรแล้วครับ เอาละถึงละผมหาบอลยืนดีๆกัน แต่ลิง อยู่ด้วยพี่น้อง ตายแล้วทำไมจะมีบอลยืน เดี๋ยวโอ้น้ำพิษตาพี่น้อง ผึ้งก็ถือว่าเป็นผึ้งขนาดใหญ่อยู่ครับ แป๊บนึงเด้อพี่น้องหาบอลยืนดีๆกัน ทุลักทุเลครับ เอาละ เอาละเดี๋ยวบอลยืนนะครับ นะ เดี๋ยวข้างทูบไปก่อนครับผม นี่พี่น้องเห็นเนาะ บังไหม นี่เกือบลื่นตก ข้างทูบไว้ครับ ทางครับที่นี่ ลื่นลื่น โอ้ย กิ่งตายครับหักเอาเลยกัน ถูก นี่ครับพี่น้อง สวยงามไหมเดี๋ยวดูกล้องเด้อกล้องบันทึกไหมกล้องผมไม่ค่อยบันทึกซะเลยเดี๋ยวนี้ โอเคครับบันทึก นี่ครับพี่น้อง ว้าวผึ้งสวยอยู่ครับ ก็รังไม่ใหญ่มากเท่าไรครับตอนแรกผมคิดว่ารังเริ่มมองเห็นจากมุมนึงเนาะ มองเห็นแนวนี่ครับผม แต่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับไม่ผิดหวังครับผมรุ่นนี้ น้ำดีด้วยครับ แถวนี้ไม่ใกล้แหล่งน้ำเลยนะครับถึงใส่เกสรดีครับเกสรข้าวโพดครับ อยู่ใกล้ไร่ข้าวโพดครับผม โอเคครับเดี๋ยวจะตัดคอนแล้วครับ ตัดคอนปลายกันเลยนะ กิ่งตายครับผม จากต้นอะไรครับ น่าจะเป็นตะคบจีนนะ ตะคบจีนตายล้มลงมาในบ่อครับ นี่ผมอยู่ในบ่อนะบ่อยังลึกเลยครับ รอยเขา ขุดดินไปถมถนนแน่เลย เหมือนพวกบ่อลูกรังอะ หนักมาก โอเคครับได้มาแล้ว แต่กลัวผมลื่นเหลือเกินนี่นะ พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวโยนนี่ไปก่อนเลย ลมควันนิดนึงครับ โยนไปก่อนละ ทีนี้ผมต้องประคองตัวดีๆครับถ้าลื่นมากับผมก็เสียหายเลย เสียผึ่งไปเลยแหละ มันลื่นมากเลยนี่พี่น้อง ทำไงดีเนี่ย เดี๋ยว ผมต้องคว้ากิ่งนู่นให้ทัน เดี๋ยว เอาละโอเคครับ ก็ยังลื่นอยู่ เอาละโอเค ได้พื้นราบแล้วครับที่นี่ มาเคลียร์กันข้างนอกครับผม ฝั่งบอครับพี่น้อง โอ้ยรังสวยเลยครับ ถอดเป็นวงหน่อยๆครับ แต่ในกลางยังมีตัวอ่อนอยู่ เอาละ หาของปัดครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ยลังละ200มาแล้วครับ ลังละ200มาแล้วครับผมสำหรับลูกค้าที่ สั่งจองไว้ราคา200นะครับนะใส่ตะกร้าแล้วครับไปต่อครับผม เฮ้ยพี่น้องเขามาเก็บของมองไปทางขวาเจออีกลังนึงครับผม นี่เมื่อกี้เอาตรงนี้เนาะ นี่อยู่นี่ เจออีกลังนึงครับเพิ่งจับกลุ่มครับผม เดี๋ยวพี่น้องพาบุกมาดูใกล้ๆลังใหญ่ไหมยังไม่รู้เห็นแต่เมฆลายๆ อู้ ผึ้งขนาดกลางครับอยู่ตรงนี้เด้อพี่น้องเอาง่ายๆเลย ว้าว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  ผึ้งจับกลุ่มครับผม เห็นไหมไม่รู้พี่น้องอยู่ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวทางก็เห็นแล้วครับผม ผึ้งขนาดกลางครับ อยู่ติดกันเลยครับตอนแรกผมก็มองหาแล้วนะมันไม่เห็นครับมันอยู่ดีมากเลยผมแต่แคงหัวมองอย่างนี้เลยเห็นครับเกือบพลาดไปครับลังนี้ ถูบดอกเดิมนี่แหละครับพี่น้อง ดอกเดียวตีได้3ลังนะครับ ลุยเลยครับ ลังนี้เป็น ต้นตะคบจีนโดนลมพัดหักลงมาในบ่อครับผมมาค้างอยู่ เป่าควันใส่ครับ ขอเป่าแรงหน่อยนะครับต้องใช้แรงเยอะมันไกลครับ อุ้ยรังอ่อนขาวสวยพี่น้อง รังอ่อนขาวสวย รังอ่อนขาวสวยขอค้างทูบไปก่อนครับ เดี๋ยวค่อยเห็นกันชัด นี่เดี๋ยวพี่น้องผึ้งขนาดกลาง ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้มีน้ำครับผมน้ำปิดตายเหมือนเดิมโอ้แหล่งนี้น้ำดีครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เชิงสูงคือกันครับผมเริ่มสุดเอื้อมละ เอาละ ตัดกิ่งคอนปลายครับ กิ่งคอนกกโอ้โหจำเลยครับ จำคอนเลยจำคอนใหญ่ ผมต้องตัดแบบไหน ตัดคอนใหญ่เลยดีกว่า กิ่งมันตัดง่ายๆครับผม โอ้โหไม่ถึงสุดเอื้อม ไม่ต้องถึงก็ใช้เลื่อยครับรังนี่ พอได้อยู่ครับกิ่งตะขบจีน ยังไงนะแข็งปกเลย มือซ้ายครับไม่ค่อยมีแรง เปลี่ยนเป็นมือขวาสิ โอ้ กิ่งสอดสาดเซ <laughs> เขย่าเลยนะครับ โอ้ โหแม่นขี้เลเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามครับผึ้งขนาดกลางรังสวย โอ้ยได้ผึ้งสวยๆอีกแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย หลังจากเมื่อวานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ น้ำแหว่งไปนิดนึงครับ กิ่งสอดครับ ติดกัน3รังเลยพี่น้อง มาแป๊บเดียวครับผม3รังเลยที่นี่ วาบเลยครับ โอ้ สวยๆน้ำดีจริงๆ ไปใส่ตะกร้าดูต่อครับบอนี้ยังไม่หมดครับผม หมายถึงว่าดูยังไม่รอบบอครับเผื่อจะมีอีกครับผม นะ ดูเด้อพี่น้องผึ้งวันนี้ หาแป๊บเดียวครับผมบัดมันจีได้ก็อย่างนี้แหละครับ สวยๆเลยครับ3รัง หาบอนใส่บ่ได้แล้วครับนี่ เอาละเดี๋ยวผมหาใบใหม่มาลองดีๆก่อนจัดเรียงดีๆครับผม หาดูหมดแล้วครับพี่น้องก็ได้3รังกับผมบ่อเดียวนะเป็นบ่ออย่างใหญ่เลยครับ ประมาณสัก1ไร่ครับบ่อขนาด1ไร่นะครับก็ไม่ไผ่ในนามีมากเลยไม่อยู่ครับผม นะแต่ก็ได้มา3รังครับสวยๆเลยครับผมเพิ่งเคยมาหาบ่อนี่เดี๋ยวปีหน้าต้องมาอีกครับผม <laughs> หรือไม่ก็อีก15วันมาอีกครับผมครับ เอาละว่าตัดสินใจว่าจะกลับเอาผึ้งไปไว้บ้านก่อนพี่น้องกลัวมันเละครับผมรังสวยๆไม่อยากแบกไปต่อเพราะว่านี่ผมออกมาจากบ้านยังไม่ไกลครับประมาณสัก2 โลได้นะ กลับไปบ้านก่อนครับผมครับ เอาผึ้งไปไว้ก่อนแล้วค่อยออกมาหาต่อเนาะ เอามาไว้บ้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับ3รังแรกของเราวันนี้ครับผม แต่ยังไม่พอเท่านี้นะครับเดี๋ยวออกไปหาต่อครับผม สวยๆกับผึ้งวันนี้ครับพี่น้อง ลูกค้าที่จองคิวอยู่เตรียมรอรับได้เลยครับผม ออกไปหาต่อครับ ครับพี่น้องก็รอบสองเนาะออกมาแล้วครับมาเจอรังนึงเหลือแต่หัวน้ำครับพี่น้องพอดีเมื่อคืนนี่บ้านผมพายุฝนลมแรงครับ ผึ้งรังขาดเลยเหลือแต่หัวน้ำครับผม ลองปีนไปดูเผื่อยังเหลือน้ำอยู่ครับเนาะ ก้อนหัวน้ำใหญ่อยู่เลยครับเนี่ยอยู่บนยอดประดูนู้นเลยครับตรงนู้น ก็ออกมาทางไม้ที่เคยได้แหละครับผมครับตรงคลองตรงบึงขนาดใหญ่นะครับตรงบึงไม่ใช่คลองนะบึงครับ มาถึงก็เจอเลยนะครับรังแรก ขึ้นได้ไหมเนาะมีแตนไหม เอาละเดี๋ยวขึ้นไปเอาหัวน้ำครับผมครับ เดี๋ยวดูรังมันก่อนมัน ร่วงลงมาอยู่ตรงไหน เมื่อคืนบ้านผมพายุลมแรงครับ เจอแล้วพี่น้องรังมันกับผม ผึ้งก็กำลัง ยังไม่เกเท่าไรครับนี่รอยพัดลงมานี่ครับเละตุ้มเป้เลยครับผมนี่แหละครับสาเหตุที่ผึ้งมันลบลงต่ำครับผม ไอ้รังนี่จักยังไงครับนึกทำบนยอดประดูครับผมโล่งๆเลยโดนซะนะครับ เนี่ยรังยังอ่อนๆดีอยู่เลยครับแต่เอาไม่ได้แล้วครับคุกขี้ฝุ่นเลยครับผม ถ้างั้นผึ้งมันกำลังเก็บน้ำหวานแล้วครับต้องรีบเอาครับ เดี๋ยวมันจะดูดกินหมดก่อนครับผม ตำแย่ครับพี่น้อง โดนหมวกซะแล้ว เอาละครับลุยครับผม เคยดูมันจะดุไหมครับผึ้งที่โดนลมพัดเนี่ย โอ้ตำแย่เต็มทางเลยครับผม ตายแล้ว ผึ้งมันอาจจะย้ายรังเลยล่ะครับมันเหลือแต่ ตัวเมียที่มาเกาะกินน้ำครับผม เมื่อวานครับผมเมื่อคืนนี่เรียกว่าเมื่อคืนดีกว่าที่ลมพัดนะครับ น่าจะยังเหลือน้ำครับ ลมควันด้วยครับผม ผึ้งลมพัดครับอู้น้ำปิดตาครับพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยวแต่ก่อนหัวน้ำสวยๆเลยแหละ พี่น้องเอ้ย ก่อนหัวน้ำยังสวยเลยครับ มันอยู่กิ่งค้อนกิ่งนี่ครับ ลองดูเอาเลื่อยกันเด้อ เลื่อยได้ใช้แล้วที่นี่ เลื่อยที่ FC ส่งมาให้เด้อ ยืนดีๆก่อนพี่น้อง เอาละ เรื่อยๆแล้วครับ ช็อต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  ต้องขอบคุณ FC คุณ ชัยรัตน์ ไม่ชัยวัฒน์โอ้ยผมลืมอีกแกขออภัยด้วย ส่งมาให้ครับผม นั่นๆแบบนี้จะตกใส เอาละเดี๋ยวดึงลงมาครับที่นี่ เอาละ ดึงลงมาครับ น้ำดีจังลูกเดียวต้องค่อยๆครับ เดี๋ยวแตกครับผม เอาละเอาละ นี่ครับพี่น้องถึงระดับตัดคอนได้แล้วครับที่นี่ กันไก่แป๊บนึงครับ ชักมันเมาไม่เมาไม่สนแล้วครับ เอาละ ปึ๊บ เคลียร์ครับ โอ้ยนั่นไง โอเคเลยครับ สวยครับผม มุมกล้องเป็นไงพี่น้อง ผึ้งรังนี่ทำอยู่ที่โล่งก็เลยเซ็ตลมครับผม โดนลมเอาไปกินซะครับ เหมือนพยายามจะสร้างรังใหม่นะนี่หรือไงนี่ นี่ครับได้น้ำอยู่ครับผมแต่ก็น้ำฟอไปหน่อยๆแล้วครับโดนดูดครับ ก็พอได้ครับน้ำหนักดีอยู่ เอาละลงครับผม กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่น้องหาต่ออีกพักใหญ่ๆก็ไม่เจออีกเลยครับผมไปสวนทางก็พานผึ้งพร้อมนึงครับ แสดงว่าเขาหาหมดแล้วครับผม <laughs> ก็เลยได้มาอย่าเรียกว่าลังเลยหัวน้ำเดียวนะครับ <laughs> ได้มาหัวน้ำก่อนเดียวครับ ลังลมพัดขาด ตกดินครับผมนะวันนี้ก็เลยได้แค่นี้แหละครับพี่น้องแล้วก็กลับมาซะโอ้โหบ่ายเลยครับนี่ เวลาก็ปาเข้าไปเกือบบ่าย 3พี่น้อง คือที่ไม่ได้ไปส่งให้ลูกค้าแล้วครับวันนี้ขอขายในชุมชนเลยครับเด้อ ขออภัยลูกค้าออนไลน์ครับผมในชุมชนก็ออเดอร์เพียบเลยครับผมครับ นี่นะฮะ เอาละครับเดี๋ยวก็ให้แฟนผมเป็นคนขายให้ครับในชุมชนแฟนผมเขาสาขาเยอะครับผมครับ เรามาดูรายได้กันครับผม ครับก็เอาผึ้งมาส่งให้ลูกค้าครูสาวคนสวยของเราอยู่แล้วครับผม <laughs> นะครับครูอีฟครับผมครับรังนี้150ครับขอบคุณมากเลยครับครูอีฟครับนะ อร่อยแน่นอนรังนี้ครับผม
น่ากิน
กำลังกินมาครับ
ค่ะ
ไปส่งผึ้งให้ลูกค้าในชุมชนกันครับผมลูกค้าสั่ง2ลังเลยครับ ลัง200ครับ ก้อนหัวน้ำนะครับผม ก้อนหัวน้ำนี่ขายแค่60 บาทครับ ส่วนลังใหญ่นั่น200ครับผม ไปส่งผึ้งกันครับขับมอเตอร์ไซค์ไปแป๊บนึงครับ เอาผึ้งมาส่งให้ลูกค้าครับผมเรียบร้อยแล้วลืมถ่ายครับพี่น้องลูกค้าเอาไปแล้วแต่ยังไม่จ่ายตังค์เลยเดี๋ยวโอนให้ครับ <laughs> ขอบคุณครับ เพื่อนกันนี่เลยครับ <laughs> วันนี้เหลือ1ลังครับพี่น้องคงต้องเอาไว้ไปจำหน่ายพรุ่งนี้ครับเนาะ น้ำดีอยู่ครับแต่ลังมันไม่ค่อยสวยครับก็เลยไม่มีใครซื้อเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ไปขายให้กับลูกค้าออนไลน์ที่ต้องการหัวน้ำนะครับบางท่านก็ต้องการแต่หัวน้ำไม่เอาลังครับผมครับเอาละวันนี้ก็ ขายได้เท่าไหร่นะ 3 ลังครับผมครับ แล้วก็เหลือ 1 ลังนะครับ ไปสรุปรายได้กันครับ ครับพี่น้องก็มาสรุปรายได้ประจำวันกันครับผมวันที่ 18 นะครับ มีนาคมครับ วันนี้ขายผึ้งได้ทั้งหมด 410 บาทครับผม มาจาก ลูกค้าของเราครูอีฟนะครับ ซื้อ 1 ลัง 150 ครับผมครับ บวกกับ เพื่อนนะครับผมชื่อวันดีครับผมครับซื้อไป1 ลังกับ 1 หัวน้ำครับผม 1 ลังคือ 200 บวกกับ 1 หัวน้ำคือ 60 ครับผมครับ ก็เป็น 410 บาทครับวันนี้นะ โอเคครับเก็บใส่กระปุก เก็บใส่กระปุกครับผม เอาละพี่น้องก็เหมือนเดิมนะครับฝากติดตามดานะครับ คำว่าดาภาษาโคราชคือแปลว่าด้วยครับผมครับ <laughs> ฝากติดตามด้วยนะครับจนถึงวันที่ 31 มีนาเลยนะครับในโครงการหารายได้สไตล์ลูกทุ่งครับผมครับเจอกันพรุ่งนี้ครับวันที่ 19 ครับผมครับหามิ้มหาผึ้งต่อเหมือนเดิมครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ฝากติดตามด้วยครับ